โอ้โยฮะสวัสดีครับวันนี้อยู่รายการ The Name Dome Channel นะครับ วันนี้อยู่กับ ไม่วันนี้ก็มาโปรโมทเซิร์ฟ mc-cpx.net นะครับผม และก็ขอขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีชื่อว่าพี่น็อตนะครับ ที่เป็น คนสนับสนุนมาให้เรานะครับผม ต้องขอบคุณพี่เขามากเลยนะครับผม วิธีปราบเจ้านี้ แอปไปจัดการตรงนั้นทีนะแอป แล้วเรื่อง ID Garena ที่เอาไว้แอปผมถ้าเกิดใครมี Garena ผมจะไว้ใต้คลิปนะครับผมแล้วก็เรื่อง IP Serve ไว้ใต้คลิปเรื่องมินิเกมอยากให้ใครเล่นอยากให้ผมเล่นอะไรก็คอมเมนต์แล้วก็เรื่องมินิเกมทุกอย่างนะครับไว้อยู่ใต้คลิปแล้วนะครับผมไม่ต้องหาว่าอะไรเว็บติดต่อแอดมินก็อยู่ใต้คลิปนะครับผม อะไรครับ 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 มีอะไรเหรอครับอ๋อ โอเค ตื่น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  นะครับเราก็ได้ทีมมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ปึก โอเคครับเดี๋ยวหลบก่อนฟึบหลบ เพื่อนเรามันสายบู๊ ดีรอดได้อะ โอ้โห เจ็บอย่างแรง แทงอย่างเดียว ใส่ไหมดี ดีดีอย่างเงี้ยสิ มันได้อย่างเงี้ยสิ ดีมากเลยเพื่อน มีใครอยู่ไหมเนี่ย ไม่มีใครเลย ก็เรื่องทุกเรื่องผมก็เอาไว้ใต้คลิปแล้วนะครับผม แล้วก็ไอพีเซิร์ฟนี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ล่ะว่าอยากให้เล่นมินิเกมอะไร แล้วก็ถ้าเกิดอยากกดติดตามผมอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับกดเก้าอี้นั่นแหละ ใครตบอ่ะ มันล่องหน มันล่องหน มันล่องหนแล้วมองไม่เห็น ไม่ค่อยชอบไอ้คนล่องหนสักเท่าไหร่ อยู่ไหนเนี่ย อยู่นั่น เซิร์ฟนี้ก็ มีไม่กี่มินิเกมเลยมั้งสกายวอลผมก็จะเล่นอยู่นะแต่มันเสีย แย่มาก ไม่ค่อยจะดีเลย แล้วส่วนเรื่องเว็บนะครับให้ไว้ใต้คลิปนะครับเรื่องเว็บด้วยนะครับ เว็บด้วยนะครับเรื่องการติดต่อแอดมินก็ด้วยนะครับผม ตอนนี้ อ๋อมันจะลงมาไหม จะ มุตโตมุตโต เพื่อนมันมึง มันจะหนี ลงมากันหน่อย จะลงมาไหมอ๋อ ลงมากันหน่อย ลงมากันหน่อย แล้วก็สำหรับเดี๋ยว คลิปนี้สั้นนะครับคลิปนี้สั้นงั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ครับผมเรื่องอะไรก็อยู่ใต้คลิปเหมือนกันนะ แล้วก็อย่าลืมมาเล่นเซิร์ฟนี้กันเยอะๆเนาะ แล้วก็กดไลค์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผม นั่นก็คือกดกระดิ่งหรือกดเก้าอี้นะครับงั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายนะครับ บ๊ายบายปบ